สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานเปิดตัวนะครับผมภาพยนตร์เรื่องอังคารคลุมโปงนะครับผมของ Netflix นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านในนั้นจะมีบรรยากาศอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้เหมือนกับมีกิจกรรมให้ทำอยู่นะครับนั่นก็คือพิสูจน์ความกล้าช็อกวัดใจ ที่ด้านในครับและทีมของผมก็มีตัวตึงทั้งนั้นเลยนะครับเราอยู่กับหมอตังนะครับผมพี่หมีนะครับแล้วก็น้องแบงค์นะครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับพร้อมกันหรือยังเอ่ย Let's go
ก่อน อังคารหลอนเส้นทางผีนะครับ ชื่อบททดสอบของเราซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องตามหาเหรียญอังคารคลุมโปง Extreme นะครับเพื่อไปแลกซื้อที่นั่งผีภายในงาน ซึ่ง2อย่างนี้อย่างที่บอกไปเลยว่าคืออุปกรณ์ในการนำทางในวันนี้ก็คือตะเกียงกับแผนที่ของเรานั่นเอง ซึ่งในแต่ละฐานสิ่งที่ย้ำทุกคนเลยนะครับ ก็คือทุกคนต้องทำภารกิจให้ผ่านเพื่อที่จะเอาเหรียญเนี่ย มาแลกที่นั่งในงาน ซึ่งเหรียญเราจะไปแลกจุดนี้ครับ จุดสุดท้ายของแผนที่เลย ในจุดสุดท้ายจะมี
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ
ยมบาลใช่ครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้ยังไม่บอกว่าคือยมทูตหรือยมบาลหรือคือ devil หรือคืออะไร
ครับ
ในจุดสุดท้ายให้เอาเหรียญไปให้กับ สิ่งสิ่งนั้นหรือคนคนนั้นตรงนั้นนะครับเพื่อเป็นการแลกซื้อที่นั่งภายในงาน
โอเคครับ
โอเค
ไปครับ เอาลุยครับ ไปครับพี่
เข้าด้านในแล้วครับผม
พี่ก๊อต ดูแลพวกเราด้วยนะครับพี่ก๊อตครับ
ได้เลย
ดูแลพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวระวังหลังให้ครับ ครับ
สนุกนะคะ
ครับ ผมระวังหลังครับ
เฮ้ย มีคนเหรอ
ไม่น่านะ
กินได้เลย
ต้องมีละ
กิน
กินได้ไหมพี่หมู
กินมีกลิ่น
กินสุสานด้วย
มีกลิ่นนะ
เพื่อนเราหน้าเพื่อนกูหน้าเปลี่ยน
เอ้าทำไงครับ
เพื่อนเราหน้าเปลี่ยนนะ
ต้อนรับเข้าสู่
ครับ โอเคครับ
นี่คือดินสุสาน คนโบราณเชื่อว่า ถ้าเอาดินสุสานทาตา จะสามารถเปิดตาที่สามได้
เอาไปเลยพี่หมอตังลุย หมอตังลุย
ป้าจะทาให้พวกหนูนะ
เดี๋ยวฮะหน้าน่าจะ sensitive ครับ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับอย่าเลยครับ
ผม ผมเกรงว่าผมจะเป็นคนแพ้ง่าย
ทาคอได้ไหมฮะทาคอได้ไหมเออบึ๊บโอเค
เอาคอครับ
ตอนนี้หมอตังจะเปิดตาที่3แล้วนะครับ
พี่ก๊อตมีขยี้ด้วยอะ
ตังจะเปิดตาที่สามแล้วครับโอ้โห
ต่อไปนี้ถ้าพวกหนูเห็นหรือได้ยินอะไร ห้ามส่งเสียงดังห้ามทักนะ เดี๋ยวป้าจะมอบเหรียญให้
โอ้ป้าเป็นคนเหรอครับ
พวกหนู
โอเคครับ
ตามหาเหรียญให้ครบนะ
ได้เลยครับ
โชคดีนะจ๊ะ
โชคดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะใจเย็น
โชคดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จับมือนะครับ
เห็นอะไรครับคุณหมอเห็นคุณหมอเห็นอะไรครับ
เฮ้ยแต่ผมคุณ GOD DRAGON โอ้โหนี่โอ้โหชอบโอ้ยอ่านชื่อญาติ
เขาเรียกว่าเป็นการ zoom in ให้กับคุณผู้ชมเฮ้ยใครยืนรอ องค์นี้พร้อมกล่าวขอพรเพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองให้เดินผ่านเส้นทางผีได้อย่างปลอดภัยคำอธิษฐานจะอยู่บริเวณหน้ารูปปั้นครับ
เหรียญในฐานนี้
เหรียญในฐานนี้อยู่ในตู้บริจาคหยิบได้เลย อย่าลืมไหว้ขออนุญาตเจ้าแม่ก่อนเปิดด้วยล่ะ
แต่ว่าตู้บริจาคอยู่ไหนครับนี่ไงคุณหมอ
ไหว้ก่อนพี่
เขาต้อง
ใจเย็นไหว้ก่อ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 นเอาก่อนไหว้ก่อนเอาละเรามาไหว้อ่ะน้องเฟย์นำไหว้สิครับ
เหรียญจากตู้เพื่อให้ภารกิจจบด้วยเธอสา
สาธุครับ
ผมรู้แล้วใครเป็นคนหยิบเอาละนี่แหละคนนี้
พี่ก๊อต
ตู้นี้ใช่ไหมครับ
ไอ้คนนี้
โอ้ย
เอาขอบคุณครับพี่
วายยังวายยัง
สาธุโอ้ยนี่พี่ชาย
มีเหรียญเดียว มีเหรียญเดียวใช่ไหมครับ
เอาละนี่ครับเราได้เหรียญที่2มาแล้วใช่ไหมครับผ่านประตูนี้แล้วก็ไปด้าน3ด้านซ้ายโอเค
เอาละเอาละครับเอาละครับ
เอาละครับ
หมอตังนำทีมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตามมาด้วย
ยาย
มีอะไรพี่ยายไหนยายอะไรครับยายใครอยู่
เฟย์
ยายอยู่ติดทางเดินเลยอ่ะ
อุ้ยผมว่านี่ถ้าเป็นพี่ก๊อตตัวจริงพี่เขาไปฟันเลยเนี่ย
เอาละพี่ก๊อตครับ
พี่ก๊อตครับผม
ทำไงกับตรงนี้ดีครับ
เอาไงดีครับพี่
ขอเข้ามา
ผมว่าต้องมี
ครับ
ใครอยู่
ใครอยู่ตรงขวา
ใครอยู่เฮ้ย
นี่ไง
เอ้า
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ผีครับ
เขาบอกอันนี้คือเราเดินผ่านไปได้เลยเหรอครับ
ครับ น่าจะใช่นะ
เฮ้ย
แต่เราต้องผ่านตรงนี้ครับ
เอาละ
ลุยเลยครับ
เอาละ
ไหนลุยเลยครับ
ขวามือเนี่ยฮะ ว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
พี่อันนี้เรา
ไอ้พี่ว่าเขาจะต้องให้
ต้องไฟอันนี้
ต้องขอเหรียญเขาเปล่า
ขอเหรียญหน่อยได้ไหมครับ ขอโอ้โห
โอ้โห
มาแบบ
ขาวจั๊วเลยนะ
มาแบบ
องค์นี้มาเต็ม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมต้องทำยังไงล่ะครับเนี่ย
องค์นี้มาเต็มเลยครับหมอตัง หมอตังอาจจะต้องขอเหรียญ
ปกติถ้าเจอพี่ก๊อตอย่างเงี้ยยังไงฮะ
โอ้โหการคอไปแล้ว
การขอเขาไม่ได้
พี่ก๊อตใส่
พี่สาว ขอเหรียญตรงไหนครับพี่
ไม่มีเขาไม่มีเหรียญเขาอาจจะไม่ใช่ เขาของจริงหรือของปลอมวะเนี่ยผมเริ่มแยกยาก
อ๋อจะไปกับผมแน่เลย
ไม่ขอมาเขา
ครับขอเข้ามาก่อนครับ
ขอไปแบบดีๆ
ขอเข้ามาขอผ่านทางด้วยนะครับ ได้ผลด้วย
ไม่
สูตรหมอตังได้ผล
ใช่ครับต้องขอเข้ามาแล้วไปต่อฮะ
พี่
แต่ตรง
สูตรหมอตังได้ผล
หมอผมโดน
โดนอะไร
แปลว่ามันต้องมีภารกิจอะไรตรงนี้แหละครับ เขาอาจจะให้ใครสักคนแต่งงานกับเขาเพราะเขาอาจจะเป็นผีเจ้าสาวเดี๋ยวนั้น น้องแบงค์นะครับ
พี่หล่อที่สุดไม่พี่มีเมียแล้ว
นี่เลยเนี่ยเอาพี่
น้องแบงค์หล่อที่สุด
น้องแบงค์หล่อที่สุด
เดี๋ยวผมคนนี้แหละหล่อสุดแต่พี่เลยนะ
หล่อไม่แพ้กันแบบ
เดี๋ยวนี้ครับ
เอาล่ะเราทำพิธีแต่งงานเพื่อขอ
บาทหลวงหมอตั้ง
ครับ
ในงานนี้ก็ ขอให้ทั้งคู่มีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้ ทั้งสองคนมีแต่ความอภัยซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นอภัยแรกคืออภัยให้พวกเราด้วยและให้เราผ่านทางเลยครับ เอาละ ขอเรียนนะครับ
ไม่ต้องขอเหรียญต้องมีเจ้า
นอกจากเป็นหมอแล้วยังเป็นบาทหลวงได้ด้วยนะครับ
เป็นทุกอย่างเลย
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเดินไปอีกทีสิ
ครับ เฮ้ย มีเสียงใบ้ มีเสียงใบ้ป่ะ
ขวาหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ผมได้ยิน
ได้ยินป่ะ
ได้ยินพี่
ขวา เขาบอกขวาอุ้ยขวาตันว่ะ ขวาตันนี่ตามทางเลยแบงค์ตามทาง
น่ากลัวครับโดยสถานที่แล้วมันน่ากลัวมาก
นี่ป่าช้าวัดดอนเลยนะพี่
นั่นน่ะสิครับ
ทั้งนั้นเลย
คนนี้น่ากลัวสุดเลย
การลำนั้นเนี่ยดู
เอาแล้ว
เอาแล้วหมอตังจะลำแล้วครับ
ไม่ใช่ครับพี่ครับเขามีเหมือนเป็นวงให้ทำอะไรสักอย่างอะเดียฮะ
ใช่เหมือนแบ่งคนมา1 2 3 4
เดี๋ยวเราต้องไปอ่านกฎซึ่งกฎน่าจะอยู่ตรงนั้นถึงจะสามารถผ่านไปได้ แต่แล้วเราจะไปทางไหนต่อครับ
แบงค์ไปเขาว่าไงอ่ะ
ไม่พี่ก๊อตเดินข้ามเทียนข้ามอะไรเลย คือพี่ไม่เคารพเลยเหรอสถานที่เอาละ
เฮ้ยเป็นไปได้พี่
ใช่
หันหน้า
นั่งหนุก
ไป ใครหลัง
หันหน้าออกเครื่องเส้น
โอเค
หันหน้าออกเครื่องเส้น
ตัวเล็กเขาไปอีกตัวเล็ก
ขอถวายเครื่องเส้นไหว้เหล่านี้ให้ทุกท่านได้อิ่มหนำสำราญ
เราก็ขอเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอาละ
ครับ เฮ้ยมาแล้ว
ไม่พี่ก๊อตยิ่งดังอะเขายิ่งอยากมา
เขาให้สำรวม
เอาละ
เขาบอกว่าเหรียญ อยู่ใต้จานใช่ไหมครับ เจอไม่เจอ
จัดก่อน
จัดก่อน
ใต้ชามอาหาร นี่ โอ้
ได้ละ เชิญรับประทานให้อิ่มหนำสำราญ ดังนั้นเราขออนุญาต
หมอตังได้เหรียญแล้ว
เราได้3แล้ว
3แล้วครับ
3เหรียญแล้วนะฮะเปียกๆด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ทั้งหมดกี่เหรียญนะหมอตัง
เขาต้องสะสมให้ครบ
ครับ
4 หรือ 5 เหรียญครับ4 เหรียญครับเอาละ เดี๋ยวเราให้เขารับประทานอย่างอร่อยในราคาประหยัดดีกว่าครับเราไปกันก่อนดีกว่าครับ
ไปครับพี่ โอ้พี่เอ้ยผมมากับพี่ผมโคตรอุ่นใจอ่ะเหมือนมีพระแบบพระอายุแบบพรรษาสูง
ผมเคยได้ยินมานะบอกว่าถ้าเราแกล้งไม่เห็นเขาอ่ะ
เขาก็จะไม่เห็นเรา
เขาก็จะไม่เห็นเรา
อันนี้ผมก็เคยได้ยิน แต่พี่ส่องไปแสดงว่าพี่เห็น
พระเจ้าวัดดอนครับพระเจ้าวัดดอน
ด่านต่อไปเราเป็นด่านเกี่ยวกับอะไรครับ ไปลูก
ระวังตัวหลังไป
อะไรอะไร อะไรแบงค์เจออะไร
ผีไทยพี่ผีไทย
ของชอบพี่เลย
เนี่ยของชอบพี่เลย
ฮะ
นั่นนะ
เฮ้ย ตัวนี้ได้
ต้องเข้าไปเล่นในนี้เหรอ ไม่น่าเข้านะ ไม่น่าใช่นะ
เขามีทางให้เดินเข้าไป
ไม่ใช่ครับพี่หมู เพราะว่ามันไม่มีคำว่าอังคารคลุมโปงนะ
ใช่ไหมครับอันนี้ไม่มีป้ายนะ ไม่มีป้ายนะ
คน ห่วงอินเสิร์ต
ก็ห่วงอินเสิร์ตว่าพี่ มุกแล้วพี่มุก เดี๋ยวเราส่งฟุตกันนะพี่นะผมไม่กล้าเข้า ผมว่าอันนี้แหละ
ไม่แล้วอันนี้มันลอย มีทั้งกิ้งกือเอาพ็อปเหมือนมากเลยครับ
ของจริงฮะ
20แล้วก็200 200 08ครับเพราะว่าเอ้ยสิงหาเนาะ
เอาละโอ้โหรหัสถูกต้อง
โอเค
เอาละไม่แต่
ไม่ออกเหรอ
มันมี
ออกแล้วค่ะ
เอาว่าคนสามารถอยู่ในนี้ได้หรือเปล่านะ
รหัสถูกต้องด้วยครับ
ระวังหน้าแตกนะ
ฮึบ
เอาละ
ฮึบ ฮึบ มีอะไรอยู่มีอะไรอยู่ครับ
ใช่ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ไม่มีหรอ
มีสิครับ
มีเหรอ
มีโพคองด้วยวะ
อันล็อกอันล็อก
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ
ไงกุญแจ
ไม่ใช่
เฮ้ยมันมีหลายดอกเลยอะ
มีกุญแจ
ไม่จะเอากุญแจไปทำไมอ่ะเขาเพิ่งซื้อ
ตอนนี้เรายังไม่เจอเหรียญ
เอ้า
อ้าวมีป้าย
ถูกซ่อนอยู่ใต้แต่ก่อนอื่นต้องปลดรหัสที่มีแม่กุญแจปลดแล้วคือรหัสวันละเดือนขอให้โชคดี
อยู่นี้ป่ะฮะ
แป๊บนึงเหรียญ
อยู่ใต้ศพ
ใต้ตู้
ใต้ตู้แล้วจะยกยังไงล่ะครับ
ใช่หรือเปล่า ฝั่ง
เฮ้ยยกศพป่ะพี่ยกศพป่ะ
เอ้ยตังเอ้ยนี่
เจอแล้ว
ขอโทษนะครับปึ๊บ
จุ้งที่นี่คุณโดน
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันติดมันเหนียวมันเหนียวโอเค
อ่ะแป๊บนึงหมอเอาเก็บกุญแจ
เก็บกุญแจก่อนประตูน่าจะ
คุณต้องใช้เปล่า
ผมไม่น่าต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ไม่น่า
ตรงไป
ชี้อยู่
ไหนลูกขอดูได้
พี่ก๊อตก็ห่วง insert เหลือเกิน ชอบ insert เนี่ย
จนแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยิน
แป๊บนึงนะ
เหมือนหมอตังเจออะไรบางอย่างครับ
ได้ยินเสียงครับ เฮ้ยพี่ว่า นี่ insert
โอ้ยราชกุมารโอ้
นี่
นี่พี่ผมว่าไม่ใช่ตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ไม่ใช่ในรูปมันต้องมีอย่างนี้ป่ะ
เฮ้ยงั้นถ้าเราให้เขาไป
ไม่ใช่เออนี่
เฮ้ยเขา
ผมว่าต้องมีสามเอาแม่ง
ต้องมีสามง่ามโชว์สามง่าม
พี่ไม่ใช่เชื่อผมดิในรูปมันไม่ใช่นะมันต้องถึงสามแยกนะ
เดี๋ยวนะแล้วถ้าเราไม่ให้เขาคือทำไงอ่ะ
เขาก็ไม่ให้ผ่านนะ
เราก็เดินไปเลย
อ่ะเขาบอกว่าใช่แล้ว
ต้องใช่แล้วล่ะ
เอาไปสี่เหรียญอิ่มอร่อยเหาะในราคาประหยัด
อาจจะให้หนึ่ง
ทำอะไร
ไปเลยเขาบอกเชิญ
เขาเป็น
เปิดทางให้แล้วครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาแต่งตัวเป็นเทวดามา
เอออันนี้เทวดา
อันนี้เทวดาครับ เทวดา
เออใช่ใช่พี่พูดถูก
ไม่อาจจะเป็นกุมารทอง
แต่ปากดำนะเนี่ยแสดงว่าคนถวายบุหรี่เยอะ
เหมือนจะสุดทางนะครับ
เกมนะครับโอ้โห หลบนะครับ
โอ้ my god
พี่ตังทุกคนเลยนั่นน่ะถ้าผมมาคนเดียวผมตายนั่นน่ะ
โอ้ยมันโอ้โหมันเถื่อนเหมือนกันนะฮะ
เถื่อนดิพี่
เป็นไงบ้างครับหมอตัง
สนุกครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ แต่ผมอะที่ผมไม่กลัวอะไรเพราะผมมากับพี่ก๊อตเนี่ยแหละครับ
นี่จริงพี่ผมบอกวันนี้ผมโคตรปลอดภัยอ่ะจริง
นี่ก็ผมก็ห่วง insert อย่างเดียวเลย
ผมว่าฮาเลย
มากับ creator เขาอย่างเงี้ย
ผมก็ห่วงเลย
สนุกหลอนแถมซ่อนบรรยากาศอันแสนจะอบอุ่นไปด้วยมิตรภาพและไมตรีจิต ขอขอบพระคุณ Netflix กับกิจกรรมเปิดตัวซีรีส์เขย่าขวัญอังคารคลุมโปงที่สุดแสนระทึกขวัญ เสร็จสิ้นภารกิจในคืนนี้แล้ว งั้นก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ